เก็บของให้ไอ้ซักก่อน เอาถ้วยชามไปไว้ก่อนนะคะ ก็จะไปดำนานะคะทุกคน แน่แน่แน่ ด้านใน ลูกพี่เธอไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเอาถ้วยชามไอ้ศักดิ์เนี่ยไว้ข้างล่างก่อน นี่นะคะที่ซื้อให้เพิ่นค่ะ บ่ได้เอามาให้จักเทื่อ นั่นนี่โน่นนะคะ เดี๋ยว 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 ถ้วยชามไอ้ศักดิ์บ่มีไส้นะคะ เดี๋ยวไว้ข้างล่างนี่ก่อน ต้องรีบไปนะคะทุกคน ไปดำนานะคะ เออ เออ อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ บ่ว่าเดี๋ยวบ่แม่นแนวกิน เนี่ยแหละ ไว้นี่ก่อน ถ้วยชามนะคะ โอ้ย หมาเพิ่นก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปค่ะ รีบไปนะคะ นี่เด้ เพิ่นเฮ็ดแนวกั้นหมาเมื่อวานนี่ โอ้ย เฮ็ดแนวกั้นแก <laughs> พอได้หัวเว้ย ไปไปไปแม่ไปดำ เดี๋ยวกลับมาลูก เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ของเต็มรถเลย กับข้าวกับน้ำ เพื่อจะได้ออกเดินทางแต่ละเทื่อนี่ นี่แหละค่ะ อุปกรณ์ต้องเต็ม กับข้าวกับน้ำ เครื่องไม้เครื่องมือ น้ำคงน้ำแข็งนะคะ เครื่องดื่มและกับข้าว เสื้อผ้าไม่เปลี่ยนบางทีก็ได้ โอ้ย ไม่รู้เขาดำอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยนะคะ โอ้ย เนี่ย นี่สิแล่นตามอยู่นะ โอ้ยเนาะ โอ้ ทางนี้ค่ะ ทุกคนอยู่ทางนี้นะคะ ดำนา มารับจ้าง มารับจ้างลกก้า มารับจ้างลกก้า <laughs> ขอบคุณค่ะ ทางใดเด้ เพื่อสิมาฮอดเขา พอแห้ง ว้าโต ทางนี้เอาสันไปได้บ่เหรอ เออ โอ้ บ่มีหาแดดพี่น้องเอ้ย บ้านเอ้ย บ่มีหาร่มแหม โอ้ย โอ้ย เพื่อน ไม่มีร่มเลยเหรอ มีแต่แดดอย่างเดียวเลย น้ำก็สิแห้งไปแล้วนี่ โอ้ย เพื่อสิมาฮอด เสียดายคน <laughs> โอเคค่ะ พี่น้องป้องปายเอ้ย เพื่อสิฮอดนี่ กับข้าวกับน้ำมันสิบ่ฮ้อนเบิดบ่นี่ หาแนวคุ้มก่อน เบิ่ง ไปใส่มาใส่กับของกินต้องเต็มนะคะ เมื่อเขาไอ้ซักดำอยู่ทางใดเด้ เหลือแต่ไอ้โป้ย ลกกาอยู่ผู้ในซักอยู่ทางฝุ่นบ่นี่ ใส่ละพี่น้องป้องไปค่อยเบิด เห็นแต่สิอยู่อะ ค่ะ แม่น ทางใด ทางใดหมดหมู่พวกข่อย เหลือไอ้โป้ยผู้เดียว
สองผู้เฒ่าก็ดำหน้าอยู่ตรงหน้า
ลกกาได้มั้นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เด้อ น้ำกิน เพื่อสิฮอดนี่หุ้ย ที่ลึกเวียก
ไปทางใดเลย
ไปได้ไปทางใดไปทางนี้ละ
ไปว่า ผู้เฒ่ามันเห็นไหม
นี่แหละมานี่แหละ
อ๋อแสดงว่าตื่นสายขนาด
ว้ายสร้างว่าวหลาย
เดี๋ยวตัดเปิดขึ้น
สร้างว่าวหลาย คุยใส่ ที่เรียกก็ได้ปนันสิข้านเลย
เฮ็ดหยังเนี่ยอยู่เฮือนอยู่ใต้ผ้าถึงว่ามัน
ฮะ
เฮ็ดหยังหลายเพียกหลายบ่
โอ้หนูเป็นคนงานเยอะค่ะไอ้ งานทั้งวัน โอ้ย ต้อง นี่ก่อน เอาก้าใส่เกือบพุ่นเด้อ
ใช่เกือบ
บ่แม่นเกือบสูงๆดอก ต้องคุมให้เรียบร้อยก่อน โอ้โห ลกกาเด้อ แม่นเนาะลกกาใส่เกือบ
แม่น
แจ๊ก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  ใส่ก่อน ใส่เกือบก่อนนะ
ใส่โลดแล้วมันบ่เป็นตมเหรอ
มีน้ำยังนี่มีน้ำอยู่
น้ำหยัง
ซี่อยู่พวก
น้ำอาม่าอยู่ในรถไปตากแดดเช้าเย็นมาแล้วบ่จ๊ะ บ่ มาทางใดนี่ มาทางอ่างนี่บ่ บ่มาดาม
ฮะ
มาทางอ่างนี่บ่
บ่มาทางอัน
ทางรถ
กุสุมาน
เห็นอยู่บ่สองผู้เฒ่าผู้ดำหน้านี่
ผู้ใดสองผู้เฒ่า
ตาสากับตาหนู อยู่ทางรถ
ทางใด
เขาอยู่หมองไทยหน้าเดี๋ยวหมองต้นบกนะ
บ่เห็นแล้ว
แสดงว่าบ่ได้ผ่านทางนั้น
มันไกลแท้
ทางเขาไปวัดหั่นนะ
พุ่นน่ะ
แม่น
ทางพุ่นพุ่นน่ะ
เออเพิ่นดำกาอยู่
โอ้
มันบ่มีกาเลยมาโลกกา
อ๋อกาเรือหน่อยบ่
แม่นเอาไป30มัดเพิ่นดำสองคน ไม่ต้องพูด
โอ้เนาะ รับจ้างดำนาพี่น้อง <laughs> คืออยู่บ่ได้10 มัดอยู่บ่
วะโทรหา10 มัดเลยบ่พอดำแล้วมีจ้างคนหลาย
มือจ้างคนหลาย
นี่พวกเก็บคน เองดันบ่ได้กล้าอยู่นี่
โอ้
แนมแล้วแนมอีกเว้นมาจ้า
เว้ย
เออมาดามสิตัวแล้ว
มันบ่ได้ตัวแต่หนูทำงานเยอะ เออ เป็นไงพูด ผู้ชายมูละอายงานหลาย กาเกียบลก โอ้ยมาออกกำลังกายเด้
อืม
ก่อน เดี๋ยวนะ
นอนอ่ะจ้าเนาะ
ถอดดีกว่าปะ เฮ้ย อะไรก็พอดี เอารวมกันรถ รวมกันรถ
เอาร่วมสิมัด
บ่เอาดอก มาซอยซื้อ
มีลำตัวอยู่บน
มาลูกกันต้องเบิ่งก่อน
เอา
งานหนูหลาย เตะใส่กล่องจ้ะนะ
เออเตะไปกล่องยางง่ายลงน้ำนะลงน้ำมันก็เรียบร้อย
ยามันบอก ยามันน่ะมันกันน้ำไปอยู่ โหก็เมื่อยเลยไป
โอ้โห ได้สามมัดอยู่อ่ะ
ไอ้สองมัดแม่นบ่เหรอ น้ำก็มีเด้อกับข้าวญี่ปุ่นก็มีผู้ เป๊ปซี่ก็มี
ยังมาบริการพร้อม
นี่แหละปกติ บ่มีได้ยังไง บ่มีก็ไปใช้บ่ได้ย้อนเตรียมกับข้าวกับน้ำแล้วเบ้อแต่ละมื้อนี่ โอ้โห แม่นบ่
น้ำหลายโพดๆเนาะ
แม่น น้ำหลายพอดี
ปล่อยออกปล่อยออกผม
ได้แต่อายตัว
ลกยากอัดไว้บางคำนั้นแห้งพวก ก็นอน
ไอ้ซักเพิ่นบ่เอากาเด้อเพิ่น
สอบหน้าครับจะหนี
เจ้าขนาดละเนาะ เตะใส่ไอ้ปุ๋ยซะ
นะ เอาไปอันนั้นอยู่บ่ซุ่มนั่น
ผู้ใด
ซุ่มได้ออดไปเฮ็ดเฮือนนะบ่
ก็ไปแหละเนาะ เดี๋ยวโลกาอยู่เว้ย เราจะไปโลกาพญายซักอีกขอโทษ
อืม
เมื่อยทั้งนี้เราไม่ได้ไปได้ซัก โอ้สมพ่อเขาไม่อยากอันเอากาเนาะค่ะ
มันเป็นหยัง
มันก็สิเมื่อยละ
เหลือเขาละมักเอากาซุ่มเซียนกาเขา
ว่า
ละหารับจ้างจ้ะมื้อนี้เขาบ่ว่างซื้อ
คือหนูไม่ได้ลกกาโดนแล้วนะ
แม่นอยู่นี่ก็บ่เคยลกกาจักเทื่อมีปีนี่แหละมัน บ่มีคนก็เลยจำเป็น
มันบ่มีคนเนาะ จะสินกสิโอ้เขาทาอยู่ จะบ่ได้ยอมแพ้บ่ยอมเด้
บ่
ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายนะคะ
ไปทางใดสี่สามสี่พระหรือมา
เออ
เอาบ่จังซั่นเอาบ่ได้นี่มันเอาบ่ได้มาหามาดาม
โอ้โห
นึกว่า
ใครอัน เขาบอกให้แล้วก็เลยบ่มาบ่จ้ะ
ผู้ใดบอกให้เพิ่น
ก็คือก็เมื่อวานนี่เพิ่นไปหาพี่น้องมาดามMeuangphoธิ์เด้
พระยังมาจังซั่นมาจะสี่ตัวเดียว
แม่นค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ